สวัสดีย่านนท์ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ยิ้มหวานยิ้มหวานหัวเราะ โอเค อ้าวฮะ
ไม่ได้มาดอกถ่ายละคร
นะ
นี่
มันจะกินเจาะกินได้ไหมพ่อ
เดี๋ยวท้องเสียครับ
ยัง
ระวังนะลูก
อ่ะรถมารถมาลูกรถมามาทางนี้
จับไว้ก่อน
นี่ โอ้ยมันเป็นเด็กไหนหรือไง อ้าว
ไปไหนมาเด็กไหนมา
ไปไหนมา โมยนี่ กินไปไหนน่ะ
แม่ใส่ท้องตัวใหญ่แล้วปุ่นนะ
กินไปไหน
พี่โตมาไหม
อยู่ไม่รู้หรอกมันไป
เดี๋ยวเรียก เพิ่งมาเอง
มานี่มาลูกมา มานี่มา
มานี่มานี่เร็ว
มาเร็ว
ไปลูกไป
ฮะ
เดินดีๆเดี๋ยวหน้าทิ่ม
เดินดีๆลูกอย่าวิ่ง ไม่ต้องวิ่งสิลูกเดินเอา เดี๋ยวก็ล้ม
ไปพาเดินเล่นสักนิดพ่อก่อน โอ้เย็นๆกินไม่ได้มีแค่น้ำแข็งแค่ตู้เย็น
ฮะ
ลองนั่นในดูสักนิด เดี๋ยวจะพาเดินไปเล่น ไปไป เดินเที่ยว เถอะ
ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามชมคลิปของน้องลีออง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับน้องลีออง ชมคลิปจบแล้ว ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ หรือคอมเมนต์มาด้วยก็ได้นะครับ เราจะทำคลิป ของน้องลีออง ลงให้ดูบ่อยๆนะครับ เจอกันคลิปต่อไปครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ